นักร้องมายิ่งนินพิจารณาที่หลังครับ นักร้องคนแรกนะครับน้องโบสุดารัตน์กิ่งอำนาจนะครับศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับตอนนี้จบแล้วนะครับจะเข้าศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาตรีต่อไปและสำหรับคนที่2นะครับน้องแคทนะครับแคทริยาไกรสอนนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่เองนะครับผม ตอนนี้จะขึ้นม.4 ครับจะขึ้นมัธยมปีที่4ปีนี้ครับผม เสียงดีป่ะครับ เสียงดีนะครับน้องลูกหลานเฮาหลายเสียงดีหลายคนนะครับเพราะว่าผู้ใดนะครับที่ส่งลูกเรียนโรงเรียนเซกาเสียงดีเบิด แม่ตะกู้ จากนั้นท่านพ่อครับสันกสิขึ้นมาลองครับ ครับ สิโอ้ ผู้ยืนผู้เดียวแท้ อันบักน้อยๆยุด เมานะ คอยอยู่หลังหันบังหันแหม่ละ ละ อู้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะไปดิ ขึ้นมาขึ้นมาก่อน นี่จะอยู่หลังห้านขึ้นถึงห้านได้เป็นยัง
ลูกคนจนคนแขนแสนสะเก็ดครับอาจแผงฤทธิ์กลับกลายเป็นเศรษฐี ลูกคนโง่อาจโผล่เป็นเมธีเหตุฉะนี้อย่าลบหลู่ดูถูกคนครับ ต้องขอกราบสวัสดีครับ
สวดๆนะ
คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าอานาเบาครับผู้แสผู้สาวอยู่ใส่หลัง
โอ้ยัง แน่
ด้านเอาเวทีสุขุสุขคนครับ
แต่โตขึ้นต้นกับพิษแล้วพอตามายายอยู่นี่ผมมีผู้ใดอายุ หลายดอก
โอ้เรื่องมียากครับพ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าครับ
จากผู้ใดเห็นเป็น
ไอพี่เอา
หน้าตาดีคือจังหวัดเมืองออกเนี่ย ลูกเขยเมืองแท้กาเนี่ย
ไอพี่น้องครับมวนบ่ครับมวนบ่ นักร้องสองคนไปบางยายดิ มวนบ่ครับ
มวย
เอามวนขอเสียงตบมือดังๆนะครับ เอามันก็ดังควายเนี่ย
ดังบ่คอยดอกคนมันหน่อย ถ้าเจ้าแห่ไปหมอลำเบิด
ไอพี่น้องเบิ่งคณะพวกผมแล้วก็จะเพิ่งไปเปรียบเทียบกับคณะทั้งขางด้วยครับ คณะทั้งอ่างนั้นเพิ่นมีนายทุนมาหนุนสั่งแต่คณะพวกผมขายนามาทำวงครับ
ก็ว่าแต่ยังอายหลาย เมื่อนั้นกูเห็นคู่สุภาไส้ไปขายฮอดสวนยาง
ผมเห็นเราขายเวทีได้ครับว่างั้น
ผู้ปริศนาขายบ้านแล้วครับตอนนี้ครับบอกครับซื้ออยู่เมืองไส้กาหลังนึงตอนนี้ขายบ้านจากเมืองไส้กาแล้วครับ
ผมมีสวนอย่างอยู่ว่าสิแบ่งขายมาเห็นวงอยู่ครับ
ก็มืออื่นเศร้าเลยล่ะคู่กับว่าสิขายบ้านอยู่เมืองใหม่หลังนี้มาใส่ให้ซุ้มนี่ใส่อยู่ เขาเริ่มจะ
อันซุ่มนี่นะมัน
ไปเรื่อยๆแล้วพอไม่ได้ทุนเท่ากับใส่กันเอง
บ่ได้ไปใส่ได้ครับหากินได้เลาะๆของดนตรีครับเก็บหญ้าเก็บ ดอกไม้ไปกินซุ่มนี่ โดยเฉพาะมือก่อนครับ
ครับผมอะไรใหญ่ฮะ
แล้วงานนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดหน้ามือก่อน
ช่วงนี้รับหนาเวทีใดนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีลูกหลานเรียนอยู่ในเซกานะครับอยากสนับสนุนนะครับให้ลูกหลานของท่านนะครับมีการแสดงออกนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางด้านดนตรีนะครับการแสดงนาฏศิลป์นะครับการแสดงแดนเซอร์นะครับจะไปเอื้อนว่าหางเครื่องเด้อ พัฒนาแล้วเขาเป็นแดนเซอร์ เดี๋ยวนี้ครู่สอนเต้นกับมาเลยครู่พิศนาไตหยัง
สุวรรณไตรครับ
บอกสุวรรณไตไตสุวรรณภูมิไปทั้งสัตว์เดียว เห็นแล้วไงเนาะ เอาเพลงต่อไปเพลงอย่างไร
คอยวันเธอใจเดียวครับ
มีอีกเพลงเดียวจริงๆ
คิดถึงบ้างเด้อ
บู๊ยว่าเป็นทั้งมวลแต่อีกเพลงหนึ่งได้เป็นอย่าง
อยากเปลี่ยนนามสกุลครับ
สามเพลงรวดครับพบกับการแสดงของโรงเรียนเซกาอีกหนึ่งช่วงครับ
สวยไหม น้องเขาพอเล่นเลยว่าจะน้องเขาลงปกอ่ะ นะกินนี่มันมาเล่นกล้องเลยอ่ะ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจนะครับ
อยากให้เธอ อยากให้โลกนี้ต้องหยุดหมุน อยากให้หัวใจของคุณ หยุดมองได้มา อยากให้โลก เหลือสตรีเพียงคนเดียวจะได้ไม่ต้องแลเลี้ยว ใคร เข้ามา อยากให้โลกนี้ต้องหันหมุน อยากให้หัวใจของคุณ หยุด ได้มาพบ อยากให้โลกนี้ เหลือสตรีเพียงฉันคนเดียวจะได้ไม่ต้องแลเลี้ยว อะไรน้องใจของเธอจะเหลือเพียงใจ และมีรักเดียวคนเดียวเพียงฉัน นี้เท่านั้น จะขอมอบใจให้เธอไว้มอง เราสองคนรักมัน วันนั้น เธอ ใจ
ค่ะขยับจังหวะขึ้นมาอีกนิดนะคะสำหรับเพลงคิดถึงบ้างเนอะค่ะ
พี่จ๋า กลับไปเรียนบ้านนอกคิดถึงบ้านนอกบ้านเออพี่นะ ตั้งใจเรียนให้เก่งอยากเป็นนักเลงกันนะพี่นะ อยากให้แม่พี่คอยเจอ อยากให้พ่อพี่คอยเจอฝันฝันเจอเธอว่าลูกมา นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญา อยากพบอยากหามาเจอพี่นะ กลับไปเรียนบ้านนอกคิดถึงบ้านนอกมาเจอพี่นะ เราชาวเขา ยังมีสำรองกันนะพี่นะ อย่าชั่วใจน้องคอย อย่าแพ้ทำแกล้งเธอทำให้เธอ กลัวพี่จะลืมแม่มา แต่แม่ลูกของน้องทอง ให้นึกถึงน้องบ้างนะพี่นะ ที่กลับไปเรียนบ้านนอกคิดถึงบ้านนอกบ้านเนอพี่นะ แก่งสาวสาวขาว ยังมีสักลองกันนะพี่นะ อย่าทิ้งหัวใจลอยคอยเมื่อ อย่าแกล้งทำเป็นรูปเธอความรักของเธอจะพี่น้อง คิดถึงนะ คิดถึงมาก ค่ะสำหรับเพลงต่อไปค่ะอยากเปลี่ยนนามสกุลค่ะ คบกันมานานไม่ยอมใช้นามสกุลรักเล็กชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักและเธอจนเกินพอใจทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ไปเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไปเป็นพอแต่งปีนี้แล้วไปแต่งปีโน้น ไหนส่วนฉันจะยอมชอบ ถ้าคุณฉันคงไม่ยอมขาด มันน่าจะแต่งไปแล้ว ยังเป็นแม่นอนมา แต่งมาที่นี้ เป็นแต่ที่นอนฟ้า เสียงมาขาด ต้องภาวะ คอยเธอ คบกันมานานไม่ได้ไปไกลรับรักไปทำไมให้ยังไม่กล้า เธอมาน้องที่ยังไม่ผ่อนนะเธอ แต่เธอก็ยังมากมาย คบกันมานานไม่ยอมใช้นาม รักเล็กชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักและเธอจนเกินพอใจทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน แต่งไปเป็นปีมันเป็นเตือนไปเป็นปีก็แต่งไปดีแล้วไปแต่งไปโน ไหนก็ฉันไม่ยอมบอก ขาดคุณฉันคงไม่ยอมขาดเธอ แต่งงานกับแรงไปแล้ว ฉันจะเป็นแมวนอนมา มันแต่งมันสี มันเป็นแต่สีนอนเศร้า เสียงมากผ่านมา มันต้องภาวะ คอยเฝ้า พบกันมานานเวลาที่ผ่านไปมา รับรักไปไม่จังกล้า เธอ น้องฉันก็ไม่ทนเหมือนเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันมา พบกับน้องสาวอีกคนนะคะสำหรับเพลงเจ้าที่แรงค่ะ
มันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหลังแบบเดียวทุกชอบลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาเป็นซอกซินแต่แบบอุ้ยดันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูของไทยประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตายห่วงสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ เข้าวงในก็แล้วใครใครแล้วใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเขาเอวินตาเขียวปัด ดุท้าดุแทนมือสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเจ ยึกยักยึกยักจะไม่ มันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหลังแบบเดียวทุกช่วงทุกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาเป็นทรัพย์สินแต่แบบอุ้ยดันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูไทยประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตายห่วงสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงในก็แล้วใครใครแล้วใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเขาเอวินตาเขียวปัด ดูท้าดูแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเจ ฉันเจอของแข็งฉันเจอของแรงเลยต้องถอย ยอมรับเลยถึงกับจ่อยมันถึงกับหน่อยถึงกับแซงก็รู้ต้องทำยังไงงั้นจุดมุ่งหมายลอยหักแหงไปโปรยเสน่ห์ไปโปรยเสน่ห์สถานีต่อไป เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเอาเอวีตาเขียวปัด ดู ดูแถมหึงสู้ฟัด ก็เลยเลิกแลกมันกับเจ เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเอาเอวีตาเขียวปัด ดู ดูแถมหึงสู้ฟัดก็เลยเลิกแลกมันกับเจ สำหรับบทเพลงต่อไปสุดแค้นแสนรักค่ะ บอกกล้าบอกครูค่ะ เคยเขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนได้หัวข้อต้องขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิด ที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่ว่าจะอยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง อ่านแล้วลงความเห็นมาเขียนเด่นแต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย ก็หูเป็นไงก็คงจะได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี หน้ากระดาษ A4 อยู่ใจนี้บ่อยู่ เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง กูอ่านและลงความเห็นมาเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็นห้องซีเคร็ทที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูทุกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย มาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่มันมีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความของอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี หน้ากระดาษเอซี คงอยู่ที่นี้บ่อยู่
ร่วมสนุกกันต่อครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เปิดใจสาวแต่ขับร้องโดยน้องโบสุดารัตน์เก่งอำนาจครับ
น้องเป็นสาวรุ่นเก่าโอ้หุ่นเธอก็มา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 ต่อไม่แน่น้องตอบกับเปิ้ลเปิ้ลโมยอมและถึงไปมาตอบ บอก ให้บอกได้อยู่และพันบ่ได้กับ คงบ่ได้หลับไปเป็นโลกบ้าเอาแต่คนมาคอยเอาไว้ จะมาไป โอ้ บอกว่า บอกว่าบ้านนอกมามาโอมายอมมาตัวน้องออก จะบอกแม่ ไป เมื่อละกลัวได้เคินเกินละกัน สาวน้อยลำบาก ฟังมือเมาน้อย ตอนน้องมีใจ แต่ละคำว่าไว้นะจ๊ะที่น้องเป็นนักมวยนะแต่บนสวยคือใครถ้าปากพ่อใจดีจะตกไว้ น้องเป็นสาวรุ่นเราอ้อคุณ มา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  แน่น้ำทางแล้วไปตึงบ่ยอมเลยที่หันมาตอบตึงบ่ให้ใจ ให้บอกให้อยู่ลำพังบ่ได้กำบ่ได้กำไปเป็นลูกมา แต่คนงามมาคอยมาไว้มา บอกว่า บอกว่าบ้านนอกเปล่ามาอูมายองตัวน้องบังเอิญแต่บอกแม่ จะไปทนเมื่อละกลัวในคืนเจอกันตา เข้า ตาน้ำมา บ้างหิวข้าวรอย ซา น้องที่ซา แม่ละทำมาไว้ไว้ มีนักเป็นนักมวยนะแต่บ่เคยให้ใครถ้ามาพ่อใจดีจะให้สนวันตา บ่ละใจทำให้มันมาใจคิดดูอยากเอาดูอายแต่ละขอตีคนละ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ และนี่นะครับก็คือวงลูกทุ่งคอมโบนะครับโรงเรียนเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับขอบอกยังเต็มปากในจังหวัดบึงกาฬ ครับผม อีกสักครู่นะครับจะมีพิธีการนะครับ ร่วมกันนะครับทั้งอำเภอของเรานะครับไม่ว่าท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับและที่ใกล้เคียงนะครับเรียนเชิญนะครับณเวทีกลางเลยนะครับขอแจ้งระดับการพิธีการนิดหนึ่งนะครับ
อะไรใช่อ่ะ
พิธีการ